สวัสดีครับ พามาดูดูกระเจี๊ยบนะครับ ตัดได้สองวันแล้วนะครับนี่ครับ ตัดได้สองวันแล้ว ติดตามชมดูนะครับ ตัดได้สองวันแล้วกระเจี๊ยบครับ นี่ก็ ทุเรียนครับทุเรียนที่ใส่น้ำหมักชีวภาพนะครับ ลำต้นเขาครับ ส่วนก็สมุนไพรเหมือนกันครับนี่สมุนไพรแต่ต้นทุเรียนอยู่ ข้างล่างนะครับ นี่ครับ ผักขมนะครับ นี่ก็ ตัดสองวันเหมือนกันครับ ต้นกระเจี๊ยบนะครับเขาขึ้นแล้วครับนี่ นี่แหละครับ ก็ติดตามชมนะครับนะ ว่าเขาจะเกิดชีวภาพทดลองน้ำหมักชีวภาพ จะขนาดไหนครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับน้ำหมักชีวภาพ ผลงานนะครับผลงาน ครับ มามันนี่ก็ บันไดเศรษฐีครับบันไดเศรษฐีหรือต้นตะขาบนะครับต้นตะขาบเขาเป็นสมุนไพรนะครับถอนพิษ นะครับถอนพิษงูกัดแมลงกัดต่อยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เขียวสะอุ่มเลยครับน้ำหมักชีวภาพนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหมักครับ นี่ครับ ผมมาทดลองตรงนี้ครับ ที่ตัดไว้ครับตัดเป็นกิ่งที่คลิปที่ผมถ่ายมานะครับ นี่แหละครับ ว่าน้ำหมักชีวภาพนะครับ สูตร เร่งโตหนึ่งคูณหนึ่ง คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ